ท่านผู้ชมครับคณะผู้บริหารระดับสูงของเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับให้การต้อนรับคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดประเทศสหรัฐอเมริกาในโอกาสที่เดินทางมาประเทศไทยและก็เข้าเยี่ยมชมกิจการในเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับระหว่างวันที่ 18 ถึง 22 มกราคมนี้ครับ
เมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมา นายธนินท์ เจรวนนท์ ประธานกรรมการและประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารระดับสูงเครือเจริญโภคภัณฑ์ ให้การต้อนรับคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดประเทศสหรัฐอเมริกา ในโอกาสเดินทางมาประเทศไทย และเข้าเยี่ยมชมกิจการในเครือเจริญโภคภัณฑ์ พร้อมแลกเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับความร่วมมือในด้านต่างๆ ระหว่างวันที่ 18 ถึง 22 มกราคม 2559ทั้งนี้เครือเจริญโภคภัณฑ์และมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดได้มีความร่วมมือในเรื่องการสนับสนุนเงินทุนวิจัยเพื่อการทำการวิจัยเกี่ยวกับไบโอเทคโนโลยีด้านการเกษตรและอาหารเป็นระยะเวลา 3 ปี โดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2559 จำนวน 4 โครงการ อาทิ โครงการอาหารสุขภาพและอาหารเพื่อผู้ป่วย โดยการควบคุมกรดอะมิโนและกำมะถัน โครงการจีโนมสุกรทั้งเส้น โดยใช้เทคโนโลยีทางคอมพิวเตอร์ และการปรับปรุงพันธุ์สุกรและเนื้อสุกรโครงการปรับปรุงยีนสุกรเพื่อให้ต้านทานโรคและให้ลูกสุกรมาก และโครงการแก้ปัญหาโรค EMS ในกุ้งด้วยวิธีที่ทันสมัย เพื่อพัฒนาคุณภาพของผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตร และอาหารในเครือเจริญโภคภัณฑ์ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น พร้อมกันนี้นายธนินท์ได้เลี้ยงรับรองอาหารค่ำแก่คณาจารย์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพร้อมมอบของที่ระลึกท่ามกลางบรรยากาศชื่นมื่นและเป็นกันเอง